อยากเปลี่ยนเหล็กให้เป็นทองวันนี้ทำได้ไม่ยาก เพราะ SYS กลับมาใหม่อีกครั้ง แจกทองทั่วไทยจัดใหญ่ปี สอง เพียงซื้อเหล็ก SYS ที่ร่วมรายการครบทุกๆ หมื่น บาท ก็มีสิทธิ์ลุ้นทอง ยิ่งซื้อมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก ซื้อ หมื่น ส่ง SMS ได้ หนึ่ง ครั้ง ซื้อ สองหมื่น ส่ง SMS ได้ สอง ครั้ง ซื้อ สามหมื่น ส่ง SMS ได้ สาม ครั้ง ยิ่งหลายหมื่นก็ยิ่งได้หลายสิทธิ์ ใช้สิทธิ์ลุ้นทองคำ H-Beam หนัก ห้า บาท สอง รางวัล และทองคำแท่งมูลค่ารางวัลละ หมื่น บาท จำนวน สองร้อย รางวัล รวมมูลค่า สองล้านสี่แสนบาท ง่ายๆ พิมพ์ SYS ตามด้วยรหัสร้านค้า สี่ หลัก เครื่องหมายดอกจัน เลขที่ใบเสร็จ ส่ง SMS มาที่เบอร์ สี่หนึ่งสี่หนึ่งแปดแปดแปด แค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้น โปรดตรวจสอบรหัสร้านค้าณจุดขาย และการส่ง SMS เกินกว่ายอดซื้อเหล็ก SYS ถือเป็นโมฆะตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าห้าเก้า ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส วาย เอส สตีล ดอท คอม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์แปดสี่ สองสี่หนึ่ง ห้าเก้าห้าหนึ่ง เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด คำตัดสินของคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด